ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่มือไล่กำลังกันนี้นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผม Miking Channel แล้ววันนี้ครับ แล้วก็จะมาขุดเหมืองกันนะครับ โอเค จากคลิปที่เอ๊ะก็ผิด จากคลิปที่แล้วนะครับ กินปลาก่อนกินปลาก่อน จากคลิปที่แล้วเราจบไปในวันที่ประมาณ2-3ปะจำไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ นึกว่าแบบเห็นแมงมุมกับหมูมันหันพร้อมกันไง อ้าวสติง ปั๊บ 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 เฮ้ย เจ็บจังเลย วันนี้ก็น่าจะ EP ที่แล้วจบไปประมาณวันที่2วันที่3ใช่ไหมวันนี้ 14 ผมไปเล่นนอกรอบมาฮะใช่ ผมไปทำอะไรมาบ้าง 1คลิปที่แล้วเนาะ แล้วก็ลากมาอันนี้เลยใช่ไหม แล้วก็ลากวัวกับปั๊บมาด้วย แล้วเราก็ทำฟาร์มข้าวเพิ่ม อันนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันใช้งานยังไงนะ อันนี้มันก็ไม่ work นะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็เพิ่มนะ เดี๋ยวเราอย่างที่เรารู้กันนะ วันนี้เราจะมาขุดเหมือง แล้วก็มีปลูกฟาร์ม sugar cane เพิ่มนะฮะ ตรงแถวๆนู้นนะฮะ แล้วก็ที่เห็นตรงนู้นนั่นเอง เลี้ยงวัวหน่อยละกัน เอ้ย ยังไม่ได้แล้วเหรอ ต้องได้แล้วแหละจังหวะนี้ แกะ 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 เฮ้ย โอเค โอเค ไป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  วิออกหน่อย จะขึ้น สวับ ขึ้นได้แล้ว เฮ้ย หวัดดี อ้าว นายตกไปได้ไงอ่ะ เป็นอะไรที่แย่มากๆนะฮะ แล้วก็เราไม่มีไอ้นั่นด้วย เอมเมอรัล โอเคเดี๋ยวผมพามาดูห้องเก็บของด้านล่างนี้ ฮะ ตอนนี้ขุดไว้กะจะทำเป็นที่ลงเหมืองฮะ ผมไปเดินสำรวจที่มานะ แล้วก็เจออันนี้นะ อย่างที่รู้ๆกันนะฮะ มี TNT นะ ก็เป็นพีระมิดแน่นอนนะฮะ แล้วก็ได้สมุด enchant มา เฟเบก สวีปิ้งเอท ลอวอเกอร์ก็ไม่ได้ดีอะไรมากหรอกนะ แล้วก็ gunpowder bone พวก string อะไรนี้เต็มเลยนะฮะ แล้วก็มีอันนี้เกาะม้า โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำอะไร อะไรวะ เราจะทำอะไร ขุดเหมือง แล้วก็ท็อตนะฮะ ท็อต ท็อตเอามาจากนี้ เอาไม่หมดเลย ชุดหนึ่ง พอปะ พอแหละ อย่างที่สอง คืออะไร เนี่ย ชอบเป็นแบบเนี้ย นึกไม่ออกว่าจะพูดอะไร คืออะไรนะ คือ stone หิน เฮ้ย pickaxe หิน ใช่ ใช่ pickaxe หิน ถูกแล้ว ถูกแล้ว stick มา ต้องการ stick อะนะฮะ 5แล้วก็แยกหินสัก4อันพอไหมโอ้โหเยอะจัง โอ้โหยังเยอะเลย โอเคอันนี้อาหารไม่ได้จำเป็นมากนะ เอาท็อตใส่ไว้อย่างนี้ดีกว่า ผมไม่ได้มี Optifine เลย เอาอันนี้ไปอันนี้เก็บหมายถึงเก็บ ประมาณนี้ได้ไหมอย่างนี้ละกันอย่างนี้ละกันโอเค แล้วก็จะลงไปอย่างนี้นี่แหละนะ แล้วก็จะทำสูง1 2 3 4 1 2 3 4นะฮะ แล้วก็จะขุดลงไปต่อ ให้ถึง y แบบต่ำๆนิดนึง ไม่ต่ำนิดนึงต่ำมากนะฮะ ทีนี้เป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยแหละ แล้วก็จะขุดลงไปถึง y ประมาณ ต่ำที่สุดคือ5เพราะฉะนั้นเราจะขุดไปประมาณ6แล้วกัน6แหละ น่าจะใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราเข้า warp zone ลงไปข้างล่างกันเลยละกันนะฮะไป เฮ้ยเหล็ก เฮ้ยเหล็กขอขุดก่อน อ่าฮะ อู้เหล็กสุดยอดไปเลยมีเหมืองปะเนี่ยแถวนี้ น่าจะมีแน่ๆ อ่าฮะ โอเค ตรงนี้อ่ะเข้า warp zone เข้า warp zone ลืมขอโทษที เข้า warp zone เลยไปวู้ ทุกคนครับเจอถ้ำเอ้ยเล็กเล็กเล็ก แป๊บนึงนะแถวนี้ มีอะไรแน่นอน เฮ้ย ทางขึ้นเพราะฉะนั้นเราอุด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  อุด ขุดเหล็กตรงนั้นมีเหล็กไม่เป็นไร เหมือนมันจะมีทางขึ้นไปข้างบนอยู่นะถ้ำนี้ ก็วับโซนอีกทีละกัน เอ้ยเจอถ้ำทำไมวะเนี่ย เจอถ้ำทำไม ถามได้ ก็ดีแหละ pickaxe จะพังแล้ว เราต้องเสีย pickaxe ไปประมาณอันหนึ่งกับประมาณเกือบ2อันเลยแหละ เรายังไม่เจอถ่านเลยที่เราขุดมาเนี่ย เจอแต่เหล็กเหล็ก25 27 28ก้อนแหละสุดยอด ก็จัดว่าใช้ได้ เราก็จะลงไปต่อ นะฮะ ลง ไป ต่อ ลง ไป ต่อ ลง ไป ต่อ เข้า warp zone ไป อีก แล้ว นะ เนี่ยโบะ เข้าโซนอะไป เราเจอถ่านแล้วสุดยอดไปเลย มืดปะ ถ้า เป็นโทรศัพท์มืดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะตอนที่อัดก็ค่อนข้างเห็นนะ เห็น โอเค ขุดไป pickaxe จะพังแล้วเนี่ย อันที่สอง จริงๆเราควรจะเอา pickaxe เหล็กลงมาด้วยนะ เดี๋ยวเราขุดลงไปให้ถึง Y6 ก่อนดีกว่า Y10 ละ Y10 ละ Y10 ละ 9 แล้ว 9 แล้ว 8 โอเค ตรงนี้ ฮะ ได้แล้ว แล้วก็จะขุดลงไปเลยนะ ขุดอย่างนี้ ขยายตรงนี้นึง ขุดอย่างนี้ ไปเรื่อยๆ ไปข้างหน้า ไปอีก จะลงไป Y5 ก็ได้นะ ไม่มีใครว่านะ โอเค อย่างนี้ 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 หรือว่าเราจะลงไป Y5 เลยดี ก็ได้นะ แต่เหมือนมันจะไม่ค่อยเจออะไรเนี่ย Y6 เนี่ย โอเค ไม่เป็นไร ลองลงไป Y5 ดู แล้วมันก็จะติด bedrock เลยอะนะ Y5 นี่ไง bedrock เจอแล้ว Y5 นี่แหละ น่าจะใช้ได้อยู่แหละมั้ง ฮะ โอเค แล้วก็จะขุดมาประมาณนี้ก่อนละกัน แล้วเราขึ้นไปเนี่ย ตอนการขึ้นเนี่ย มันก็จะลำบากปัก มันต้องปัก ปัก ปัก แล้วมันก็จะเปลืองอาหารด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมมีอุปกรณ์ใหม่ ไม่ใหม่และ มีเครื่องมือใหม่มานำเสนอนะคะ แล้วสิ่งนั้นนะ มันเรียกว่า มันเรียกว่าอะไร มันเรียกว่ามืดแล้ว ไม่ใช่ เฮ้ย อะไรอะ อ๋อ ลามะ เห็นหัวขาวๆ นึกว่าสเกล นอนก่อน มันเรียกว่าอะไรนะ stone cutter นะฮะ เรา search ดูก่อนว่ามันทำยังไง search ตรงนี้แหละ stone stone เฮ้ย สะกดผิด stone cut ทำไมไม่มีอ่ะ ไม่นะ เดี๋ยวขอหาแป๊บ รู้แล้ว รู้แล้ว เราต้องเอาหินไปเผา อันนี้ออกมา เอาหินเข้าไปเผา3อันนะฮะ แล้วจะได้สโตน แล้วเราก็ต้องเหล็ก เอาเหล็กมา เหล็กอย่างนี้ แล้วก็ต้องรอหิน แต่ละ แต่ละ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  แต่ละละ แต่ละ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  เร็วเร็วระหว่างนี้ เรา รอละกัน ห้า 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 ปลูกข้าวรอนะฮะ สุดยอด สุดยอดไปเลย เฮ้ย ตรงนี้ สุดยอด ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ แล้วก็เก็บเข้าไป มันควรจะได้แล้วนะ ได้แล้วฮะ สุดยอด และการคราฟนะ คราฟอย่างนี้ ก็คือแบบ สมมุติว่าเราจะคราฟบันไดหิน แล้วก็ต้องใช้หินกี่อัน 1 2 3 4 5 6 ใช้6อันแลก4มันไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นเราจะใช้สิ่งนี้เลย เรียกว่า stone cutter นั่นเอง เราจะลงไปแปะด้านล่างแล้วกัน ตรงไหนดีเนาะ ตรงไหนดี ตรงไหนดี ตรงนี้เลยละกัน เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ เอาตรงนี้ออกไปด้วย โอเคสุดยอด แปะเข้าไป แล้วนี่ฮะ เราก็จะใส่ stone เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็จะได้บันได1แลก1สุดคุ้มเลยแหละ โอ้ ไม่พอ เอาใหม่ เอาอีก เอา มาให้หมดเลย เอามาให้หมดเลย แล้วก็จะไล่แปะอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ลงไปเรื่อยเรื่อยนะฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ลงไป อีกแล้ว ลงไปเรื่อยเรื่อย โอเค ยังต่อไป เราก็จะขึ้นได้ แต่ยังไม่สะดวก โอเค พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็ จะมาตรงนี้ แล้วเราก็จะขุดไปข้างๆนะฮะ ดูว่าเราจะเจอเพชรหรือไม่ เราจะไปทางซ้าย เพราะว่าขวาร้าย ซ้ายดี ไม่รู้เกี่ยวเปล่า แต่จะขุดไป ขอให้เจอเพชร เจอเพชร เจอเพชร ระวังลาวาด้วยละกันนะฮะ เราทำแลบละกัน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง แต่เรามาบอกอาทิตย์หน้าก่อนละกันนะว่าเราจะลงคลิปอะไร Minecraft อาทิตย์หน้าเราจะเป็นการเดินหาวิลเลจนั่นเอง ก็คือแบบเดินตรงเลยอะเดินตรงแบบหาวิลเลจเลยอะ ถ้าเจอวิลเลจก็เลี้ยวนะ เดินไปหาวิลเลจนะ แค่นั้นแหละ มีแค่นั้นแหละ ใครไลน์มาไม่รู้ แต่โต๊ะสั่น โอเค โอ้ เรามีสำรองไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราเข้า time lapse เลยละกันนะคะ เข้า warp zone อะไป ว้าว ทุกคนครับ สิ่งนี้เรียกว่า redstone นั่นเอง นะฮะ แต่ว่าเราใช้ pickaxe หินขุดแบบนี้ไม่ได้ เราต้องใช้ pickaxe เหล็กเท่านั้น ถึงจะขุด redstone ได้นะ แล้วมันเป็นอะไรที่รกบ้านมากๆ ถ้าเราเล่นไปนานๆอ่ะ เดี๋ยวผมขุดให้ดู ไม่ดีกว่า เราเอาโต๊ะ craft มา แต่เราไม่มีเหล็ก เราก็ต้องขึ้นไป สุดยอด ผมขอขึ้นไปแป๊บนึง อีกแล้วเหรอ มาแล้ว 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 โอ้โห วิ่งติดติดขัดขัด มันจะขึ้นไปเอาเหล็กของเรานะ นะฮะ นะฮะ เหล็กเอามา เอามา แล้วก็ craft pickaxe เหล็ก อันแรกของเรานั่นเอง สุดยอด แล้วเกมค้าง อ๋อ isn't it iron pick นะฮะ แปลว่าอะไรไม่รู้ โอเค แล้วเราก็จะลงไป แล้วเราก็หิว เพราะว่าเราวิ่งขึ้นมา เพื่ออะไร แล้วเราก็จะวิ่งลงไป ไม่เป็นไร เราจะเข้า warp zone ไหม เราตัดเลยละกันนะ เดินลงช้าเหลือเกิน เลเวล 22 อีก สุดยอด จริงๆมันก็ใกล้ถึงแล้วนะ โอเค เราไปขุด redstone กัน อยู่ตรงไหน เราอยากเจอนายมาก redstone สุดยอด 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 สุดยอดเลย หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว ไม่เป็นไร เราได้มาเยอะมาก 40 อัน สุดยอดไปเลย เราขุดไปต่อเลยละกันนะ time lapse อีกรอบหนึ่งฮะ ไป ว้าว โอ้ pickaxe แตกแล้ว เรายังเหลืออยู่อันนึง เพราะฉะนั้น เราจะไป อีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเรากลับก่อน เราก็จะมาเริ่มตรงนี้เลยละกัน หรือว่าเราจะเริ่มตรงนี้ หรือว่าจะเริ่มตรงนี้ เริ่มตรงนี้ เริ่มตรงนี้ แล้วก็จะขุดจนกว่าจะเจอ diamond เฮ้ย ไป ไป ทำแลบฮะ ไป อู้ จริงๆมันก็จะเจอลาวาเยอะแบบนี้แหละ โหลาวาตรงนี้เลย แล้วก็จะเว้น1-2บล็อกนะฮะ แล้วก็จะมาขุดบล็อกนี้ต่อ นั่นเอง แล้วก็เริ่มแถวใหม่เลยสิ ใช่ป่ะล่ะ ใช่แหละ แต่ว่าท็อต เอ้ย ไม่ใช่ท็อต pickaxe เราจะพังละ เราคงต้อง craft ใหม่ เราไม่เจอเพชรสักทีเนี่ย ซีซั่นที่แล้วนี่เราเจอเพชรแบบไวนะ ไว อันนั้นถือว่าไวนะมากนะ โอ้ redstone อีกแล้ว อ่าฮะ redstone โอเค ปั๊บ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  อุด อุด แล้วเราก็ขุดต่อ เราเจาะจนเจอ diamond น่ะ ทำไมเราไม่เจอ diamond เลย ถามจริง ฮัลโหล อะไรวะเนี่ย ทำแลบอีกแล้ว ไป
วู้ฮู้
ฮะทุกคนโอ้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  diamond ไอเดียมอนโด กี่เม็ดเนี่ยถามจริง โอ้ ข้างบน pickaxe เหล็กเนี่ยแหละ เฮ้ย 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 สอง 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 เอาว่ะ เอาว่ะ ไม่สี่ได้ไหม ไม่อยากสี่เลย ห้าไปเลยอะ โอ้ ไม่น่าไหวแล้วแหละ จังหวะนี้ ฮะ ไหวไหมเนี่ย ฮัลโหล โอ้ สี่เองเหรอ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เหล็ก ข้างบน โอ้ มีสี่เอง อะไรวะ อยากได้ห้า แต่ก็ถือว่าเจอแล้วแหละนะ โอเค เดี๋ยวขุดรอบๆก่อน ดูว่ามีอะไรหรือเปล่า ไม่มีก็ งั้นก็ ถ่ายปกคลิป อย่าลืม ต้องถ่ายปกคลิป เดี๋ยวทุบตรงนี้ออกด้วย ฮะ โอเค ได้แน่นอน ได้แน่นอน เดี๋ยวขุดตรงนี้ก่อน คือจริงๆอะอยากได้ห้าเพราะว่าขี้เกียจไปหาเพิ่มไง ก็จะได้เอามาทำแบบ pickaxe แล้วก็ที่ enchant เราต้องขุดกันฮะ ปุ๊บ advancement สุดยอด โอ้โห โคตรเท่เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ ก็คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้มีคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ของเยอะมากเลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ ทำไมทางมันยาวจังแหละ แป๊บนึง ขึ้นไป ขึ้นไปเดี๋ยวนี้ ขึ้นไป เอ้ย เลเวล 24 โอ้ หิว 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 เดี๋ยวเราเก็บพวก stone เก็บพวก stone อะไรอย่างงี้ไว้นี่ ก็พวกนี้ หินพวกนี้เก็บเอาไว้ แร่เก็บเอาไว้ ฮะ เก็บไปไว้ก่อน diamond เก็บเอาไว้นี่ dirt ดิน เอาไว้ โอเค นี่ ฮะ ฮะ แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มืดอีกแหละ เราทำ pickaxe เลยไหม ก็ได้นะ เอามา ขึ้นไป ทำ pickaxe โอ้ pickaxe แต่เรายังไม่เจอทองแหละคลิปนี้ ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน ได้เหมือนกัน diamond เหลืออันเดียว ไปแล้ว บ๊ายบาย วู้ เดี๋ยวเข้าไปหานอกรอบ ไปดีกว่า